ครับก็ คือตอนนั้นมันเรื่องเซ็นเซอร์คือพี่ไม่ เป็นหนังเรื่องแรกที่พี่เอาเข้าไประบบ ในแง่ที่เรื่องอื่นเนี่ยเราผ่านสตูดิโอผ่านแกรมมี่ผ่านสามมงคล
ครับ
แต่พอเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยพยายามที่จะจัดจำหน่ายเองพร้อมกับ ไบโอสโคป
ครับผม
ฮะ
อืม
จนกระทั่งทำให้เราเข้าไปต้องไปเจอตำรวจไปผ่านระบบหลายๆอย่างซึ่ง ที่เราเห็นว่ามัน ยังเป็นเหมือนยุคหินอยู่อะยิ่งกว่ายุคหินอีก
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ก็เลยพยายามที่จะรณรงค์แล้วก็สัมมนาตั้งกลุ่มกัน
ฮะ ครับ
ขึ้นมาเพื่อต่อสู้นี้สร้าง ขอพรบใหม่
ครับ
ฮะจนทำให้เรียนรู้ว่ามันมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นเยอะในอดีตเพราะว่า
อืม
นักทำหนังเวลาที่เขามาสัมมนาถึงเขาจะมาจากสตูดิโอเขาก็ยกมือบอกว่าเขาก็มีปัญหาเหมือนกัน บางทีเขาก็
ครับ
แบบว่า จ่ายเงินใต้โต๊ะจ่ายอะไรซึ่งมันเป็นธรรมชาติมากแต่ว่ามันเป็นวงจรที่ไม่ดีอ่ะ
อ๋อ ใช่ครับ
งั้นพี่ก็เลยรู้สึกว่า เราขอพรบใหม่ในแง่ขอให้มีเรตติ้งเพราะสุดอย่างสุดเสน่หามันก็ไม่เหมาะสำหรับหนังไม่เหมาะสำหรับเด็กอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
งั้นพี่ก็เลยว่ามีเรตติ้งแต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งเริ่มต้น แล้วก็พี่รู้สึกว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะเชื่อใจซึ่งกันและกันเพราะบางทีผู้ใหญ่ ในกระทรวง ในแง่ของคนที่เขาคุมเรตติ้งอยู่ตอนนี้คณะกรรมการเนี่ยบางคนก็ยังไม่มีความรู้พอ
ครับ
ในด้านการพิจารณาหนัง
อืม
แต่เพราะบ้านเรามันไม่มีคนที่มีความรู้พอจริงๆไง
ใช่ครับ
ในอนาคตมีแน่เรื่องของการศึกษาที่มันพัฒนาขึ้น
ครับ
แต่ตรงนี้ไม่มีก็เลยยังค่อนข้างเกิดความไม่เชื่อใจกันอยู่
ครับ
ว่าเฮ้ยถ้าให้หนังเรื่องนี้ฉายไปเนี่ยเดี๋ยวคนยังมีความคิดอย่างนี้อยู่นะก็คือเดี๋ยวแบนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวโรงหนังจะให้เด็กเข้าไปดูเพราะอยากได้เงิน อะไรเงี้ย
คือหนังเรื่องนี้พี่เจ้ยเป็นคนตัดสินใจที่จะแบนมันเองหรือเปล่าครับหรือว่าทางโน้นเขาแบนมาเรามา
คือมันไม่เรียกว่าแบนหรอกเขาเรียกว่าเขาไม่ผ่านกี่ฉากแล้วเขาให้ตัด
อ๋อ
สำหรับพี่มันก็เหมือนกับไม่ใช่หนังเราแล้วอ่ะก็คือเขาบอกว่าฉายได้แต่ว่าต้องไม่มีฉากพวกนี้
อืม อืม
คือรับได้อะคือแบบ อย่างฉากที่พระเล่นกีตาร์ใช่ไหมฮะคือมัน
อ่า
มันมีอ่ะเออ
ใช่มันมีเมื่อวานนี้เมื่อวานก่อนที่ผมอ่านรายการผมก็พูดถึงพี่เจ้ยเหมือนกันว่า
อืม
อะไรกันนักหนา
ใช่สังคมนี้มันลักลั่นไงแล้วคราวนี้เนี่ยเราต้องพยายามทำความเข้าใจกัน
ครับ
คือว่าจริงๆแล้วในความจริงมันเป็นสิ่งมีค่ามาก
ใช่ครับ
ในเรื่องปัญหาการเมืองภาคใต้อะไรก็ตามหรือเหลืองแดงบ้าบอเนี่ย
ครับ
ก็คือความจริงเนี่ยมันมีอยู่แต่พอสื่อไม่ได้มีโอกาสได้เสนอเต็มที่แล้วเนี่ยซึ่งแน่นอนสื่อมันไม่มีทางเพราะว่าความจริงมันไม่มีไงเพราะความจริงของแต่ละคนมันก็ต่างกัน การที่ทุกคนได้มีอิสระได้เสนอความจริงในแต่ละมุมของตัวเองเนี่ยให้คนได้วิเคราะห์เนี่ย
ครับ
มันมีค่ามาก
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นพอเขาปิดแล้วเนี่ยมันก็เลยไม่ได้มีช่องสเปซ
ฮะไม่มี
ให้คนได้วิเคราะห์สมองมันก็ไม่
อืม
ครับ
พัฒนา
มันก็ไปตาม
เออ
มันอาจเป็นเพราะคนไทยส่วนใหญ่นะครับหรือเปล่าที่ว่าคนในส่วนใหญ่อาจจะแบบเป็นคนนิสัยอาจจะไม่ชอบยอมรับความจริงอย่างเงี้ย
ไม่นะไม่นะพี่ว่าคนไทยส่วนใหญ่อะก้าวหน้าไปกว่าภาครัฐเยอะแต่รัฐนี่แหละไม่เปิดโอกาสให้คือรัฐเนี่ยจะเดินตามตลอดแล้วพยายามจะควบคุมเพราะว่าศูนย์กลางอำนาจมันอยู่ที่กรุงเทพไง
อ๋อ ฮะ
แล้วคราวนี้เนี่ยอย่างผู้ว่าเนี่ยถ้าพูดจริงก็คือ
ครับ
อำนาจก็น้อยนะผู้ว่าที่แต่ละจังหวัดเนี่ยเอาไว้ตัดริบบิ้นอย่างเดียว แล้วก็หรือว่าฟังคำสั่งจากนั้นคือ
ใช่ครับ แล้วก็เอาไว้ปิ้นบนไวนิลโชว์หน้าใหญ่
ใช่คือมันยังเป็นในนี่ไงมันยังเป็นศูนย์กลาง
ตัวหนังสือใหญ่
เป็นระบบแบบเก่าอ่ะ
ๆครับ
ที่กลัวจะเสียอำนาจ
อืม
ๆอ
อืมเพื
ครับ
ม
ราะฉะนั้นเขาก็เลยคุมเอาไว้
อืมครับ
อืมฮะวันนี้คราวนี้สังคมคนก็เลยกลายเป็นสังคมตอแหลไปเป็นสังคมซิกแซกเพราะว่า อย่างน้องดูแสงศตวรรษที่ไหนอ่ะ
ครับ
มันก็ต้องโหลดบิตใช่ไหม
ครับดูใน YouTube ครับ
ใช่
เออหรือ YouTube
มันมี YouTube ด้วย
คือมันก็เลยต้องลงใต้ดินแล้วก็เป็นแผ่นผีคือปัญหามันก็วนอยู่อย่างเงี้ย
ฮะ
อืมเพราะว่าความไม่ยอมรับกันแหละ
ครับ
อืม
โอ้ยเครียด <laughs> เครียดพี่
เครียดแทนเลย
ถ้าพูดก็คงไม่จบเลยเรื่องนี้
อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยว พูดถึงเรื่องหนังดีกว่าฮะ
อืม
อืม
อันนี้เป็นคำถามที่อาจจะหลายคนอยากรู้อ่ะ
หนัง ใช่ใช่
อืมนั่นแหละก็คือแบบเขาอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมเออหนังของพี่เจ้ยทำไมมันต้องงงอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเนอ นานดูไม่งงงไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ย
คำทุกคำ จากวันนั้นมันทำให้รู้สึกดี ให้เราเข้าใจ จากคำทุกคำ จดและจำในตัวเธอได้ทุกทุกอย่าง เรื่องราวของเราที่ผ่านมา ได้มาพบกัน คนหนึ่งคน
รู้ได้ไงว่าชอบแคทที่อยู่แค่รัก พูดมาก
เพราะฉันโหดร้ายรักกลายเป็นการจองจำขังเธออยู่ทุกเช้าค่ำบอกฉันหน่อยได้ไหม ฉันอยากแค่เพียง ให้ฉันอยู่เคียงข้างเธอ เพราะหากว่าเธอ จากฉัน ฉันคงขาดใจ ฉันอยากแค่เพียง มีใครให้ฉันกอดไว้ เพราะหากเมื่อใด ขาดเธอฉันนั้นขาดใจ เพราะหากเมื่อใด ขาดเธอฉันนั้นขาดใจ
มันต้องมันคือเราพี่ก็ตอบไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันเป็นหนังที่เราดูแล้วมันไม่งงอ่ะคือหมายความว่าคือเราพี่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งไง
อ่า ครับ
แต่ว่ามันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะในแง่ที่สำหรับคนทำหนังที่ทำหนังส่วนตัวในแง่ที่ทำยังไงเราถึงจะไม่ เสแสร้งในแง่ที่ทำให้มันดูซับซ้อนทำให้มันดูเป็นนามธรรม เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยตัวเองฉลาดกว่าคนอื่นเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่อันตราย
ครับ
สิ่งที่พี่พยายามไม่ทำแต่ว่าคืออะไรที่เราทำอย่างจริงใจแล้วเราเฮ้ยมันสื่ออารมณ์ของเราจริงๆว่ะความยาวมันเท่านี้ถึงเขาว่ายาวแต่เรารู้สึกว่ามันพอดีเนี่ยมันก็โอเคโดยที่เราไม่ว่าเรายาวว่าเราอยากยาวอ่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นไง
อืม ครับ
เพราะว่าเวลาในหนังของเรามันเป็นอย่างนี้ในคอนเซ็ปต์ของอะไรเงี้ย
อ๋อ
อันเนี้ยที่พี่คิดว่า มันทำให้มีคนยอมรับหนังพี่มากขึ้นในช่วงหลังเพราะว่าเขาปรับเวลาได้แล้วอะ
ใช่ใช่
อ๋อใช่
ช่วงหลัง
ใช่
ใช่
หรือว่า
ครับ
อะไรก็ตามอะคือมันจะมีธีมมันจะมี หลักยึดของที่มันสะท้อนกันมาในแต่ละเรื่อง
ครับ
ฮะ
แล้วสำหรับการตีความ
อืม
คือคนชมอะฮะ
ครับ
เขาต่างตีความต่างๆนานานี่คือเป็นสิ่งที่พี่เจ้ยต้องการที่จะ
อืม
ไปหรือเปล่าฮะ
แน่นอนแน่นอนเพราะว่าพี่เรียกตัวเองว่าหนังเปิดเนี่ยคือ Open Cinema คือหนังที่มันเหมือนกับมันเหมือนหนังสือที่ดีด้วยคือแน่นอนหนังไม่ใช่หนังสือคือหนังต้องเป็นอะไรที่หนังสือทำไม่ได้แต่ว่าบางทีสื่อที่ดีอันเนี้ยมันพี่รู้สึกว่ามันสื่อที่ทำให้คนได้คิด
อืม
ได้คิดแล้วไม่มีถูกไม่ผิดด้วย
อ๋อ
ว่าเฮ้ยอันนี้ตีความอย่างนี้ก็ได้นะอย่างนี้
อ๋อ
คือความสำเร็จนะพี่ว่า
ครับ เราคิดต่อยอดไป
ใช่ใช่คือบางทีมันอาจจะไม่มีความบันเทิงในรูปแบบของหนังฮอลลีวูดแต่ว่า
เป็นยังไงนะ ครับ
แต่ถ้าดูมันกลายเป็นแบบความบันเทิงอีกแบบหนึ่งอะถ้าเราดูจน
บันเทิงในการคิด
ในการคิดน่ะแล้วพี่รู้สึกว่ายิ่งดูจอใหญ่ด้วยนะ
ครับ
คือมันยิ่งมีคือบางทีพี่ดูหนังดีวีดี ของพี่เองยังรู้สึกง่วงๆเลย
ครับ
เพราะมันเหมือนเราออกแบบมาเพื่อจอใหญ่แล้วก็ระบบเสียงดอลบี้ที่มีอยู่ตอนเนี้ย
จอใหญ่ แล้วก็ ฮะ
คือเราดีไซน์มาทุกอย่าง
ซึมซับบรรยากาศ
ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องซื้อจอใหญ่หรือว่าโปรเจคเตอร์มาดู
ครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อมานะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูด้วย
อ่า
ไปลงทุนด้วย
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมนี่เลยซื้อแผ่นมาดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
คนละอรรถรส
ครับมีแสงสวัสดิ์เรื่องเดียวที่ดูใน YouTube ครับเข้าสู่คำถามต่อไปเลยฮะสำหรับหนังอาร์ตแล้วในนิยามของพี่เจ้ยเนี่ยฮะ หนังอาร์ตคืออะไรครับ
พูดยากคืออาร์ตศิลปะเนี่ยมันก็คือ มันพี่คิดว่า มันมีคำหนึ่งที่พี่ชอบมากเลยอะว่าศิลปะคืออะไรแล้วก็พี่ไม่แน่ใจว่าใครพูดนะบอกว่าศิลปะก็คือ สิ่งที่ทำให้คุณรู้ว่าคุณไม่ต้องการศิลปะ
โห
ลึกไหม
งงครับเข้าใจ
จับใจเลย
ก็คือมันคือชีวิตไงมันคือสะท้อนว่าเหมือนเราเวลาเราเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เนี้ย
ครับผม
เราดูภาพภาพหนึ่งเนี่ยแล้วเราเฮ้ยเราอิ่มเอมเหลือเกินหรือเราดูวิดีโอชิ้นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ แล้วเรานึกถึง นอกพิพิธภัณฑ์เรานึกถึงชีวิตของเราในตอนที่ไปกินข้าวกับคนนี้หรือว่ามันสะท้อนโลกอ่ะ
ครับ
เราก็เลยเฮ้ย